ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นมัสเต พบกับเกลืออีกแล้วนะคะ ใน หนึ่งท่า สาม นาที วันนี้จะชวนทุกคนนะคะมาฝึกท่าที่ชื่อว่า standing split ค่ะ มันมีเทคนิคนะคะในการที่เราจะยืดขาขึ้นไปให้ตรงสวย เราต้องวอร์มให้ดีๆก่อนแน่นอน แต่ว่าตอนเข้าท่าจะมีเทคนิคอะไรนั้น ไปติดตามชมกันได้เลย ชื่อท่าก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า standing split เพราะฉะนั้นเราต้อง split ให้ได้ก่อนนั่นเองค่ะ เราก็จะมาค่อยๆนะคะ เปิดสะโพกด้วยการ split กัน อ่า โอเค middle split ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นก็นั่งแยกขาออกให้กว้างๆเลย วางมือด้านหน้า ขยับสะโพกมาใกล้มือนะคะ จากนั้นพลิกสะโพกของเรานะ คว่ำ คว่ำ หงาย คว่ำ หงาย เป็นการวอร์มนะคะ ขาวอร์มข้อต่อสะโพกของเรา ขยับมาอีก อ่า วอร์มด้วย middle split ก่อนนะคะ คว่ำ คว่ำลง ขึ้นมา คว่ำ ลง คว่ำลง อืม โอเคค่ะ คืออาจจะวอร์มให้ได้ไม่เยอะเนาะ ทุกคนเวลาฝึกเองก็วอร์มมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค จากนั้นไขว้ขา ยกลำตัวกลับมาเจอกันที่ท่าภูเขาเลย ปราวตาสนะนะคะ ท่านี้ก็ดีสำหรับการยืด hamstring มากๆเลยนะคะ รวบฝ่าเท้าชิดกัน หายใจเข้านะคะ เราจะยกขาขวาของเราขึ้นสูงเลย เอกปดาปราวตาสนะ ก้าวขวามาอยู่ขอบนิ้วก้อยนะคะ ยุบสะโพกของเราขึ้นลงขึ้นลงด้วยสปริงเทคนิค หายใจออกดันสะโพกไปด้านหลังยืดขาขวาตึงลดศีรษะลง กลับมาด้านหน้า ยุบสะโพกขึ้นลงขึ้นลงอีก จากนั้นยืดขาขวาตึงลดศีรษะลงต่ำ อ่า โอเค จากนั้นถอยขวาลงไปคู่ซ้าย ใครที่ตึงมากนะคะ ทำซ้ำนะ รวบเท้าชิดกันค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นสูง ก้าวซ้ายมาอยู่ขอบนิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สปริงเทคนิค ยุบสะโพกของเราขึ้นลง ขึ้นลง จากนั้นดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ ยืดขาซ้ายตึงตั้งส้นเท้าซ้ายลดศีรษะลงตาม กลับมาข้างหน้านะคะ ยุบสะโพกขึ้นลง ขึ้นลง ดันสะโพกไปด้านหลัง ยืดขาซ้ายตึงตั้งส้นเท้า ยุบศีรษะของเราลง โอเค กลับมาเจอกันที่ปราวตาสนะหรือภูเขาอีกครั้งหนึ่ง เดินมือเข้ามานะคะ ใกล้ ไม่ใช่เดินมือ เดินเท้าเข้ามาหามือ อ่ะ เดี๋ยวทำด้านนี้ให้ดูดีกว่านะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราจะสอดฝ่ามือเข้าไป เท้าแยกออกนะ สอดฝ่ามือเข้าไปที่เท้า แล้วหายใจเข้า หายใจออกเก็บหน้าท้องลึกพับลำตัวนะคะ กางศอกออกด้านข้าง ลดศีรษะของเราลงต่ำ เราจะฟีลที่แฮมสตริงของเราได้รับการยืดเหยียด โอเค เวลาน้อยใช้สอยประหยัดกลับมา เราจะเข้าท่ากันเลยนะคะกับ standing split นะคะอ่ะ ทีนี้นะคะเราจะเอามือ ซ้ายนะคะจับข้อเท้าซ้าย มือขวาทำเป็นรูปถ้วยนะคะ วาดออกไปด้านข้างแตะมือขวาเป็นรูปถ้วย จากนั้นเทน้ำหนักมาที่ฝ่าเท้าซ้าย เก็บหน้าท้องดึงสะดือเข้าไปลึกๆ ค่อยๆยกขาขวาของเราขึ้นสูง ส่วนใหญ่จะได้แค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นวอร์มมาดีๆ วอร์มมาดีๆ นะคะ จากนั้นเทน้ำหนักมาที่นิ้วเท้าค่ะ นิ้วเท้าซ้ายที่เป็นฐานต้องมั่นคงนะคะ ตอนนี้ hamstring ขาซ้ายจะรู้สึกโอ้โห ตึงมากเลย เก็บหน้าท้องเข้าไปลึก ค่อยๆนะคะ active ต้นขาขวา แล้วส่งปลายเท้าขวาของเราขึ้นหาเพดาน ขึ้นสูงๆเลย เราก็จะค่อยๆนะคะ ปรับให้ ขาของเราตรงขึ้นไปสวยๆได้ ใครไม่รู้ว่าตรงไหนตรงนะคะ ก็คือถ่ายคลิปถ่ายรูปมาดูก็จะรู้เองว่าเราต้องไปอีกเยอะแค่ไหน จากนั้นเวลาลงก็งอเข่า วางมือกลับไปด้านหน้านะคะ สับเข่านิดนึง แล้วสลับข้างนั่นเอง แต่ว่าจะทำให้ดูแค่ข้างเดียวพอนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าการ warm up แล้วก็เทคนิคการเข้าท่านี้นะคะ จะมีประโยชน์กับผู้ฝึกทุกคนที่มีท่านี้นะคะ อยู่ในความฝัน หรือว่าเป็นเป้าหมายของตัวเองอยู่นะคะ ขอให้มีความสุขสนุกกับการฝึกทุกคนค่ะ นามัสเต.